เราดราม่ากันไปหรือเปล่าทำไมมันอยู่ที่แอฟริกาได้แต่อยู่ที่ไทยไม่ได้เลย
อ่า
ระบบนิเวศทางน้ำของไทยเองก็อ่อนแอซะด้วย
ใช่
ถูก
สนุกเลย
มัน
แล้วประเด็นคือความน่ากลัวของยายปลาหมอคางดำเนี่ยมันยังอยู่ได้เกือบทุก
เออ
ถูกน
น้ำ
ทน้ไงทน
ำ
Woke Wake โวยวายอะไรกันอะ
วันนี้ พวกเราอารมณ์ดีมาก
<laughs> ยังไงวะ
จริงเพราะเมื่อวานไปชาร์จแบตมาด้วยการไป date with myself
หนูก็จะพูดว่าเดทบู
อ่า
ถึงเราจะติดเล่นกันแต่เรามาด้วยเรื่องจริงจัง
ถูกวันนี้จริงจัง
จริงจังอีกแล้ว
จริงจังตลอด
ใช
เขา
่
นะ
จริงจังตลอด
ช่องนี้เป็นช่องที่จริงจัง
ตอนนี้คือด้วยตอนนี้มันมีข่าวไงใช่ไหม
ถูก
ใช่
ข่าวใหญ่เลยแบบ
ข่าวใหญ่
สะเทือนโซเชียล
ก็คือเรื่องปลาหมอ
คางดำ
คางดำสถานการณ์กำลังแบบ
แต่ว่าคลิปนี้ on เมื่อไหร่ไม่แน่ใจ
วิกฤต
on air แล้ว
ตอนมันออนมันคงจะดีขึ้นบ้างแหละ
เราอาจจะเห็นว่ามีแต่ช่องข่าวที่มาพูดเรื่องนี้ซึ่งเฮ้ยช่องเราเป็นช่องข่าวหรอไม่ใช่นะคะแต่ว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่า
จริง ก็ไม่ใช่ ก็เป็นสื่อช่องทางหนึ่งนี่แหละ
ถูกรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ที่เรามาพูดเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเรื่องนี้มันใกล้ตัวเหรอ
อ่า
ตอนที่มันมีข่าวแรกๆใช่ไหม
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบเรารับรู้ไว้ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมีข่าวอะไรใดๆแต่ก็รู้สึก
อืม
อ่า
ว่าโอเคแล้วก็ผ่านไปแต่พอเราได้ ดูเรื่องนี้เยอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้ตัวมากนะคือถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็คือรู้สึกว่าสมมติตอนนี้เราได้เลือกกินแบบปลากระพงปลากุ้งหอยปูปลานู่นนี่อะไรเงี้ยที่หลากหลายแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอีปลาหมอเนี่ย
อืม
มันเข้ามามีอิทธิพลเยอะเกินในสังคมของเราเราจะ
ช้อยมันจะน้อยลง
มีช้อย อาจจะในอนาคต
มันกระทบกับเราใช่ไหมมันกระทบ
ถูกนะสำหรับคนที่ชอบกินซีฟู้ดอย่างเรา
ใช่สุดท้ายแล้ว
อ่า
มันกระทบอย่างมาก
หลายๆคนก็อย่างที่บอกแหละอาจจะมองเป็นเรื่องไกลตัวว่าโอ้โหนู่นไงเขาไปเกิดกันอยู่ตรงทะเลอ่าวไทยนู่นเราอยู่นี่กรุงเทพ
ใช่
ถูกถ้าวันหนึ่งอ่ะกุ้งอ่ะโลละ500ขึ้นมาอย่ามาโวยวายนะคะหอยเราจะน้อยลงหมายถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องส่วนตัวของเรานะแต่คือคนที่เป็นแบบชาวประมงเกษตรกรอะไรเงี้ยเขาก็
เออ เขาโดยตรงมานานแล้ว
กระทบอยู่แล้ว ถูกคือมันจะมีคำหนึ่งที่ใช้เรียกปลาหมอคางดำก็คือ
อ่า
alien species คือจริงๆแล้วพวกเนี้ยเอเลี่ยนอ่ะมันมีหลายอย่างแต่ว่าปลาหมอคางดำก็นับ่เป็นหนึ่งใน
ถูก อ่า ใช
alien species ก็คือ
ถูก
alien species มันก็คือเหมือนแบบสิ่ง
แปลกปลอมในระบบนิเวศ
ที่คนหรือสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นที่เข้ามาก็คือเหมือนจริงๆแล้วไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยมันไม่ใช่ปลาของไทยแล้วมันเดิน
อืม อืม ถึงมันจะชื่อปลาหมอก็ตาม
คือเขาจะ translate มากก็ได้นะต่างประเทศมันจะไม่ได้ชื่อนี้
<laughs> ก็ถูก
คือจริงๆแล้วอะ alien species เนี่ยมันมีแบบ สองประเภทอะคือทุกอย่างมัน มีทั้งดีและไม่ดี
ใช่ก็คือประเภทที่มาอย่างไม่รุกรานคือมาอย่างเป็นมิตรเช่น
อ่า เช่นพวกปลาทอง
ปลาท
บางคน
<laughs> ปลาทอง
องก็เป็น
อาจจะนึกไม่ถึง
ปลาทองปลาทอง
alien species เหรอ
เออบางคนอาจจะนึกไม่
ปลาทองเป็น alien
แต่
ถึง
species
เราเจอมันมานานนะมาถึงเกิดมาก็รู้จักปลาทองแล้ว
ใช่ มันเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนานแล้วไงหมายถึงว่าเขาให้มาจีนให้มา
อ๋อเป็น
อ๋อเครื่อง
อ่
feel like
บรรณา
าใช่
อะ
การอะไร
ใช่ใช่
เออของ
แบบนั้น
อะไรประมาณนั้น
ขวัญ
ทำไมมันถึงไม่ลุกลานหมายถึงว่ามันเป็น
มันเป็นประเภทที่มันไม่ลุกลานไม่ไปทำลายระบบนิเวศไง
คนดีมันมาอย่างเป็นมิตร
ใช่แล้วมันถูกเลี้ยง
คือเขาก็อยู่อย่างสงบ
แล้วก็ถูกเลี้ยงในระบบปิดด้วยปะเป็น
ของมันใช่
ไหม
ปลาแบล
ใช่ใช่
เป็นปลาแบล
เป็น alien species แบลแบลเรามาอย่างเป็นมิตร
มันก็จะมีที่เป็น alien species ที่มันแบบว่าลุกลาน
ก็คือไอ้นี่แหละ
ใช่ก่อนหน้าจะมีใยปลาหมอคางดำเนี่ยก็จะมีนกยูงอ่องเชนอะ
นกยูงอินเดีย
นกยูงอินเดียอ่องเชนอะที่เขาต้องจับตายกันไปก่อนอันนี้เพราะว่ามันไปไล่ผสมพันธุ์นกยูงไทยมั่วซั่วตัว
แล้วอยู่อินเดีย อ่า
ถูก
เหลไปหมดเชนอันนี้ฉันจะมาจัดการแก
เชน แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า
ถ้าเป็นก่อนหน้าอ่องเชนไปอีกก็จะเป็นอีกัวน่าสีเขียวใช่ซึ่งก็ระบาดหนักฉ่ำอีก
อีกัวน่า ถูก หลายสัตว์ที่เราคิดว่ามันไม่ใช่เอเลี่ยนแต่มันเป็นเอเลี่ยนอะตะภาพอะไรเงี้ยที่เราคุ้นเค่ยกับมันอยู่แล้ว
ใช หรือเต่าแก้มแดง
ต่อญี่ปุ่น
เออ
ใช่เต่าญี่ปุ่นนกพิราบในเมืองที่เราเห็นกันเนี่ยก็เป็น
เคย
alien species นะคะหนูท่อก็ไม่ใช่
มัน
เอเลี่ยนไม่ใช่แบบสัตว์
ใช่อะ
local ของไทยนะคะเป็น alien species มาจากฝรั่งเศสถ้าจำไม่ผิดหนูนั้น
ขนาดไม่ใช่สัตว์ local นะเนี่ยสัตว์พวกเนี้ยถึงมันจะมีบางตัวน่ารักประเภทที่สองเนี่ย
พระเอก
มันไม่ดีหมายถึงว่ามันมาอย่างไม่เป็นมิตรเพราะว่ามันทำลาย
สิ่งแวดล้อมเดิมแย่งอาหารสัตว์ท้องถิ่นแล้วก็แบบ
ถูกทำให้ระบบนิเวศของเราแปรปรวน
มันแปรปรวนรวนแร
มันมาแบบมิจจี้ไงเราก็เลยจัดให้มันอยู่ในประเภทซึ่งอีปลาหมอคางดำเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน
ถูก
นี้
นั้นแล้วเป็นเคสแบบจะบอกว่าเคสล่าสุดก็ไม่ถูกเพราะมันนานแล้วเนาะแต่เพิ่งมาแบบเพิ่งมาบูม
หนึ่งในนี้
มันเพิ่งจะมาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้น
บูมบูมตอนนี้
ถูกคืออย่างที่พี่เอพี่หงบอกไงว่ามันอาจจะมีคนเอาเข้ามาก็ได้ซึ่งตอนนี้ข่าวที่มันออกมานะตาม
มา
paper ที่มันออกมาก็คือมีบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่นำเข้ามา
อ่ะ
2,000 ตัวก่อนคือข้อมูลเนี่ยมันมาจากปี 49 แล้วก็ 53 ที่มันเป็นมีข่าวบอกเล่าออกมาอะไรประมาณเนี้ย
เขาเอามาทำไมวะ
คือเขาเอาเข้ามาเพื่อแบบปรับปรุงพันธุ์ปลานิลอ่ะเขาก็มีจุดประสงค์ที่อยากพัฒนานู่นนี่แล้วด้วยความที่มันแข็งแรงด้วยอีปลาหมอคางดำเนี่ย
อืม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 
ก็เลยเหมือนเอามาเพื่อแบบ รักษาโรคเหมือนปรับปรุงให้อะไรอย่างนั้นน่ะด้วยแต่ด้วยความที่
อ่ะนึกออกนึกออกนึกออก
วิจัยไปวิจัยมาตายหมดไม่หมดเราก็ตายอ่ะแล้วรู้สึกว่าวิจัยเนี้ยมันเฟลมันไม่สำเร็จก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้น
เออเออเออ มันไม่สำเร็จเออ
ฆ่าทิ้งคือจริงๆแล้วอะไรพวกนี้เวลานำเข้าสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งที่มันแบบเข้ามาเงี้ยมันต้องรายงานกรมประมงด้วยเป็นระยะระยะอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จนี้จะฆ่าเขาก็ต้องรายงานเขาก็รายงานว่าฆ่าแล้วนะเอาแบบโรยปูนขาวกลบเรียบร้อยแต่รายงานแบบใด
ใช่ เออ เดี๋ยวนะจ๊ะจัดการแล้วเฟลนะ
รายงานปากเปล่าอะ รายงานปากเปล่า
เออ
อือฮึ
ซึ่งแบบอันเนี้ยมันคือสเกลระดับประเทศนะคะ
แล้วนี่เป็นการนำเข้าสัตว์ที่อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่อาจจะคือมันเป็นภัยต่อระบบนิเวศซึ่งคือกรมประมงเนี่ยเขาก็คือยื่นเรื่องเลยว่าห้ามให้มีการเล็ดลอดออกมาภายนอกเด็ดขาดเพราะว่าถ้าหลุดเข้าสู่
เป็นไทย ลุกลาน เออ
อืม
ธรรมชาติแล้วอ่ะมันจะกลายเป็น
ด้วยความที่มันเป็น alien species เนาะ
ใช่มันก็จะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาแล้วก็ตอนที่ทดลองเนี่ยก็ต้องเก็บผลแลบแล้วก็ส่งให้ทางกรมประมงเพื่อให้กรมประมงเนี่ยมีข้อชุดข้อมูลที่ว่าโอเค
ถูก
ล็อตนี้นะมี DNA ตัวของล็อตนี้เก็บไว้เผื่อว่าถ้าเกิดมีการหลุดรอดออกไปหรือมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะได้เอา DNA มาเทียบกันได้ว่ามันคือปลาล็อตเดียวกันหรือเปล่าเนื้อออกปะ
อืม ที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเขาบอกปากเปล่าอะซึ่งข่าวมันออกมาอย่างนั้นแต่ว่าล่าสุด
เขาก็ออกมาชี้แจงว่าแบบ
ชื่อหนึ่ง
อืม
มีการแบบรายงานอะไรอย่างนี้พวก
ส่งเอกสารใดๆ
นี้แล้ว
ถูกเราก็ต้องคอยติดตามกันไปว่าผลสรุปแล้วมันจะ
ใช่
มันจะเป็นยังไง
เป็นยังไงใช่แต่
ใช่
ว่าเอกสารนั้นมีจริงหรือไม่
ถูกแต่ว่าที่เขาบอกว่าฆ่าแล้วแต่มันยังเป็นประเด็นขึ้นมาอีกว่าพอปี60ที่ผ่านมา
อืม
คือที่อัมพวาพวกชาวประมงเกษตรกรอะไรเงี้ยเขาไปทอดแหจับปลาของเขาตามปกติอะแล้วเจอปลาหมอคางดำคือที่มันเป็นปัญหามันไม่ใช่การเจอหรอกแต่มันคือการที่สัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ในบ่ออะ
อ่าอ่า ถูกกิน
ถูกกินแล้วแทนที่ด้วยปลาหมอคางดำเขาก็งงสิคะเอ้า
เอามาจากไหน
เราเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลากระพงทำไม
<laughs> เลี้ยงกุ้ง
จับขึ้นมาได้อีนี่มาตรการของกรมประมงออกมาว่าห้ามเพาะเลี้ยงเพราะว่ามันไปทำลายสัตว์อื่นๆน่ะ
อ่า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 
อืม
เขาห้ามเพาะเลี้ยงคือถ้าเพาะเลี้ยงเนี่ยมีโทษ
อ่า ก็คือผิดกฎหมายแต่ว่าปลาหมอคางดำเคยมาจากไหนนะแอฟริกาปะ
ผิดกฎหมาย แอฟริกาจริงๆอ่ะไอปลาหมอคางดำอ่ะโดยลักษณะมันอ่ะมันไม่ใช่ปลาดุร้ายนะ
อืม อ๋อมันเป็นปลาแบ๊วเหรอ
เฮ้ยแต่ว่า
ใช่
จริงๆแล้ว
สงสัยป่ะว่าเราดราม่ากันไปหรือเปล่าทำไมมันอยู่ที่แอฟริกาได้แต่อยู่ที่ไทยไม่ได้เลย
อ่า ตอนที่มันอยู่แอฟริกาใช่ไหมในระบบนิเวศทางน้ำของเขาอ่ะ
อ่า
มันมีปลาคือเราก็รู้เนาะแบบ
ปลานักล่า
แอฟริกาความดุใช
น่านน้ำแอฟ่ริกา
ก็จะมีทั้งแบบปลานู่นปลานี่ที่เป็นปลานักล่าของเขาที่มันแบบเออปิรันย่าปิรันย่าอ๋ออัน
ปิรันย่า
ปิรันย่า
นี้อยากโชว์เล็บหรือว่าอะไรนะ
เออ
เออมันมีทั้งแบบปิรันย่าปลาดุก African tiger fish อะไรพวกนี้ที่มันแบบมันเป็นปลานักล่าที่มันดุแล้ว
ที่มัน
อืม
มันกินเยอะใช่
ตัวใหญ่กว่าปลาหมอคางดำ
อืม
ซึ่งไอปลาหมอคางดำเนี่ยมันก็คือมันเน้นจำนวนไงคือด้วยความที่จำนวนเยอะแต่ว่าพอมีผู้ล่าที่มันกินเก่งๆกินดุๆมันก็กินพวกนี้ทำให้ปริมาณมันถูกควบคุมอยู่
อ่า มันถูกควบคุม
น้ำ
อาหารของ
อืม
แอฟริกามันเป็นห่วงโซ่อาหารที่มันเหมาะสมกับปลาหมอคางดำ
เขา อ่า ด้วยลักษณะของน้ำหรืออะไรอย่างงี้ด้วยแหละคือมันอยู่ที่นั่นน่ะดีของมันอยู่แล้วพอมันหลุดมาอยู่ในน้ำของเราในระบบนิเวศของเรา
ไทย
อืม
ซึ่งแบบว่าไอ้พวกปลาที่เป็นนักล่ามันไม่ได้ดุเท่านั้นมันก็ไม่ได้เยอะเท่านั้นด้วยถูกคนนี่แหละจับกินด้วยเข้ามาในระบบนิเวศเราปุ๊บ
ถูก
ปลานักล่ามันไม่ได้เยอะ
มันน้อย
เออมันก็ปริมาณของปลาหมอมันก็สามารถแบบเพิ่มขึ้นได้รวดเร็ว
เหมือนระบบนิเวศมันไม่สมดุล
ใช่
ใช่
อยู่ที่บ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่บ้านเก่าเนี่ย
อืม
เป็นหงอ
เป็น feel เป็นหง่อเลยอยู่มีเยอะก็จริงแต่ว่าเป็นแบ๊วไงเพราะมีคนอื่นที่เขาดุกว่าใช่พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บไทยนี่รักสงบซะด้วยเรื่องของเรื่อง
เน้นปริมาณเน้นปริมาณ
ก็จะกากเลยก็จะ
ถูกก็กลางเลยแล้วก็นักล่าก็น้อยซะด้วยระบบนิเวศทางน้ำของไทยเองก็อ่อนแอซะด้วย
เออ
ใช่
ถูก
สนุกเลยแล้วประเด็นคือความน่ากลัวของยายปลาหมอคางดำเนี่ยนอกจากที่จะแข็งแรงอะอย่างที่หมายพูดไปตอนแรกว่าเขาเอาเข้ามาเพราะว่ามันแข็งแรงใช่ไหมปรับตัวเก่งแล้ว
มัน เออ ด้วยข้อดีของมันเออ
มันยังอยู่ได้เกือบทุกน้ำ
ถูกนำ
ทน้ไงทนเข้ากับน้ำแบบต่างๆได้
ส่วนใหญ่เราจะแยกประเภทปลาเป็นแบบเอาง่ายๆก็น้ำจืดน้ำเค็มอะไรอย่างนี้แต่ว่าอีปลาหมอคางดำเนี่ยดูได้ทุกน้ำนะคะน้ำจืดก็อยู่ได้น้ำกร่อยก็อยู่ได้น้ำเค็มก็ยังจะอยู่ได้เพราะล่าสุดมันไหลลงทะเลอ่าวไทยไปแล้ว
ปลาน้ำเค็ม ถูกอยู่หมด ถูกคือที่เอาจริงสถานการณ์ตอนเนี้ยที่มันบูมขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วไงทุกคน
ใช่ มันลงทะเลไปแล้วแล้วปรากฏว่าบางคนคิดว่าอ้าวมันอยู่น้ำจืดได้ลงทะเลตายแน่แต่ปรากฏ
ชอบจะด้วย
ไม่ได้ปลื้มเท่าน้ำ
เออไม่ได้ปลื้มแต่
เออแต่อยู่
กร่อยอะไรเงี้ยแต่
อยู่ได
ได้คือป้รับตัวเก่งเกินสอนบ้าง
ว่าอยู่ได้
<laughs> บางทีอะ
ถูกปรับตัวเก่งอ่ะใช่
<laughs> เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะเป็นตัวอย่างที่ดี
เป็นคน flexible ไงเป็นปลาที่
<laughs>
flexible
ตัวเก่งจังเลย
HR ชอบไหมปลาอย่างนี้
ใช่ แบบนี้ แต่
ถูก
<laughs>
ว่าความน่ากลัวของมันคือมันเพิ่มจำนวนเร็ว
อะไรแบบนั้น
เออใช่
มากมันแบบว่าด้วยความที่โอเคที่นี่อาจจะที่ไทยเนี่ยอาจจะไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่มันชอบที่สุดแต่มันก็ต้องอยู่รอดให้ได้นานที่สุดเพื่อบำรุงเผ่าพันธุ์ของมัน
ถูก
มันก็เลยปรับตัว
เอาไว้
แล้วมันทำได้ดี
มันก็เลยปรับตัวใช่มันทำได้ดีคือ
เห็นไหมเธอทำได้ดี
มันก็คือผสมพันธุ์แทบจะตลอดทั้งปีหรือคือช่วงผสมพันธุ์มันค่อนข้างสั้น
20กว่าวัน
22 วัน
แก่แดดมากคือ
ก็
คือขี้ว่ามาก
ตอนอยู่แอฟริกามันเป็นอย่างนี้ไหม
เท่าที่หาข้อมูลมาเหมือนมันจะไม่ได้แบบรีบเร่งในการสืบพันธุ์ขนาดเนี้ยเพิ่มจำนวนก่อนไงเพราะว่ามีโอกาสไม่ถูกกินไง
ใช่แล้วพอ
แต่ว่าอยู่นู่นมันถูกกินเยอะอาจจะแบบเพิ่มจำนวนเร็วก็ลูกๆก็โดนกินหมดมันก็เลยต้องแบบ
อืม ถูก
หาเวลาที่เหมาะสมอะไรเงี้ย
แล้วพอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บก็ลันลาเลยดิเฮฮาเมืองไทยมันเสรีอยู่แล้วตัวเล็กๆก็ไปกินกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กๆในน้ำกินแพลงก์ตอนกินนั่นกินนี่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็กินสัตว์ที่
ใช่
ถูก
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ไอ้พวก ไอ้พวกสัตว์น้ำของไทยมันก็เลยไม่มีโอกาสได้เติบโตมาเป็นอาหาร
ใช่ เติบโต
ถูก
ของเราไงเพราะ
คือมันกินหมดไงแล้ว
ถูก
ว่าโดนไอ้พวกนี้กิน
บางทีอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลกระทบไปถึงพวกเกษตรกรชาวประมงอะไรเงี้ย
เขาได้รับผลกระทบเป็น
อืม
ใช
คนแรกๆแล้วก็ร้องเรียนไปที่รัฐบาลเป็นกลุ่มแรกๆแต่บางคนก็อาจจะแบบปลานักล่าเราอย่างปลากระพงปลาแบบปลากรายปลาเอยใดอย่างเงี้ย
่ ถูก
เราสู้ไม่ได้เลยเหรออะไรอย่างงี้ข้ออย่างที่หนึ่งที่บอกไปจำนวนน้อย
อืม ถูกแล้วมันมีแค่
คือมันกินอ่ะ
กี่สปีชีส์
ใช
กินมันกินได้แต่ว่ามันกินได้ไม่หมดหรอก
เอ่ง
แล้ว
มันเยอะ
จำนวนมันเยอะไง
อีกอย่างคือปลานักล่าเราก็มีอาหารที่เขาชอบอยู่แล้วแล้วมันจะไปกินปลาหมอคางดำเพื่อเป็นวิกฤตของจริงแล้วมันก็โอ้มันเยอะมากอะคือจะเห็นเลยว่ามันเป็นแบบ
จับกันทีรอบหนึ่งนี่คือได้เป็นแบบเป็นหลักร้อยโลเออสมมุติแบบจับเองเงี้ย
อืม เป็นตันๆน่ะอืม
เราอาจจะเห็นว่า เราไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่จริงๆแล้วในอนาคตอันใกล้ขอบอกอันใกล้มันได้รับแน่และสถานการณ์ตอนนี้คือมันลงอ่าวไทยไปแล้วเท่ากับว่า
ถูก มีโอกาส
มันสามารถไปที่ประเทศเพื่อนบ้านได้ซึ่งประเทศละแวกเราอ่ะมันก็สภาพแวดล้อมเหมือน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันมันก็อาจจะไปแพร่พันธุ์ที่ประเทศเพื่อนบ้านได้สมมติว่าในอนาคตบ้านเราไม่มีซีฟู้ดแล้วเพราะว่าโดนอีปลาหมอคางดำบุกเราก็อาจจะไปแบบผูกมิตรกับเพื่อนบ้านเพื่อซื้อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ขอหน่อยขอหน่อย
ถูกแต่ถ้าเกิดว่าสมมติเขาโดนอีปลาหมอคางดำเนี่ยลุกลานเช่นกันก็ไม่ต้องกินกันไปเลย
ถูกมันเป็นปัญหาแบบระหว่างประเทศแล้วนะคะนี่ไม่ใช่แค่ปัญหาระหว่างคนกับปลาและตอนเนี้ยนึกออกไหม
ถูก ถูกซึ่งจริงๆแล้วปลาหมอคางดำอะมันระบาดในหลายประเทศแต่มีรายงานข่าวมาว่าประเทศไทยนั้น
ใช่ใช่ใช่ หนักและรุนแรงที่สุดคือจริงๆแล้วอ่ะปัญหาเนี้ยเราอย่างที่เราบอกมันมีการร้องเรียนโดยชาวประมงโดยเอยใดเงี้ยเขามาตั้งแต่ปีใช่ตั้งแต่ปี 2555แล้ว
เกษตรกรที่เขาประสบ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นปัญหานานแล้วแล้วก็คนที่เขาอยู่ในแถบที่เขาทำประมงกันอ่ะเขารู้กันอยู่แล้วว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาแล้วเขาก็พยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเองคือเราจะต้องแก้ปัญหา ด้วยตัวเองด้วยการกินตลอดทุกเรื่องเลยเหรอทำไมคนตัวเล็กๆต้องรับผิดชอบตัวเองตลอดเลยคืออย่างอันนาล็อกเนี่ยก็ทำอยู่ทุกวันพุธนะที่ไปกินส้มตำใส่หอยเชอรี่
อ่า
ตอนนี้หอยเชอรี่จากที่ระบาดก็คือ
ก็คือ
หมดแล้ว
ไม่ระบาดแล้วถูกควบคุม
ถูกแต่คือเรากินทุกอย่างไม่ได้แบบที่พี่หงบอกอ่ะ
ใช
เรา
่
ไม่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยการกินได้
คือ ใช่คือคนตัวเล็กอ่ะก็ช่วยหลายวิธีแล้วนะ
ถูก มันดูเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุสุดๆอะคือมันระบาดหนักแล้วก็แดกแม่งเข้าไปเลยแล้วกันคือเข้าใจว่า
อืม
nature ของคนไทยอะจะชิบหายกันอยู่แล้วแต่ขอตลกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจได้แต่แบบบางทีก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องมาแก้กันเองตลอดเลยต้องรอให้มันใหญ่ถึงขนาดนี้เลยใช่ไหมถึงจะมีการ take action จากภาครัฐที่ควรจะต้อง
ถูก
take action ตั้งนานแล้ว
ซึ่งเหมือนว่ามันเม็ดเยอะเกินในประเทศเนี้ยรู้สึกว่าแก้ปัญหาสักปีสองปีแล้วมันไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ขอความช่วยเหลือไหมหรือไงหรือว่าเขาขอความช่วยเหลือแล้วแต่ว่าเราไม่รู้ก็ไม่อาจทราบได้เพราะว่าก็ที่บอกไปว่าเม็ดเยอะก็ช่วยตัวเองกันแล้วกันเนี่ย
ก็กลายเป็นว่าจนสุดท้ายเนี่ยพอมันระบาดหนักกันจนถึงตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ
ใช่
ถูก
ลงทะเลต่างๆ
มันเกินจะควบคุมแล้วมันด้วยความที่มันปัญหามันเกิดขึ้นมานานนะเนาะแล้วมันก็
ใช่ ระบาดไป 16จังหวัดแล้วปะ
อืม
ที่แบบเป็นเส้นน้ำที่แบบมันต่อกันอะคือ
ใช่ 10กว่าจังหวัด 20 จังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือหลายคนอาจจะมองง่ายๆเช่นมีแล้วก็กินไปอะไรเงี้ยซึ่งแบบที่เราบอกไปต้นคลิปว่าหนึ่งช้อยน้อยหรือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่างั้นก็ปล่อยปลานักล่าสิแบบที่เราบอกไปตอนแรกว่า
แบบ
อ่า
ชะโด
เออชะโด
วิธีแก้ใช่ไหม
เอย
ใช่
เออแต่มันก็ช่วยได้ไม่หมดคือปลาของมันอะไอโดยธรรมชาติมันอะไอปลาหมอคางดำอะ
อืม
คือมันจะชอบอยู่กับแบบในน้ำที่มันน้ำตื้นๆหรืออะไรอย่างงี้ที่มันแบบว่าเอออยู่ผิวน้ำหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นบางทีมันเป็นจุดที่ชะโดซึ่งตัวใหญ่อะมันเข้าไปไม่
น้ำตื้นชอบอยู่บนผิวน้ำ
เข้ามาไม่ได้
ถึงแอฟริกามันยังมีปิรันย่าที่มันอยู่เป็นฝูงเหมือนกันนึกออกไหมมันก็กินต่างคนต่างกินต่างคนต่างกินมันก็กินมันก็ลดปริมาณไปได้เยอะแต่ว่าของเรามันแบบ
เป็นบุฟเฟ่
มันไม่ได้กินทีเยอะขนาดนั้นอะ
มันเกินกำลังมันเป็นเดอะ
ถูก
กระพงอย่างเงี้ยกระพงก็ไม่ได้กินเก่ง
แบกไม่ไหวต่อไป
ไม่ใช่ปลาตะกะ
ที่สำคัญคือพวกปลานักล่าก็คือเราอ่ะกินมันด้วยอย่างไอ้พวกกระพงหรือชะโดถ้าอยู่ในธรรมชาติเยอะเกินไปมันก็
ถูก
มันก็ส่งผลเสียเหมือนกัน
อันตรายอีกมัน ก็กระทบกับห่วงโซ่อาหารอีกถูกไหม
ถ้าวิธีปล่อยปลานักล่าไม่ work แล้วถ้าเป็นวิธีช็อตไฟฟ้าล่ะ
แต่มันก็จะมีคนที่เขา concern ในเรื่องของพอช็อตไฟฟ้าแล้วมันก็จะไม่ได้ตายแค่ปลาหมอคางดำไงมันก็จะกระทบไปถึงระบบนิเวศอื่นใต้โลกบาดาลด้วยก็เลยมีคนเสนอ
อืม อืม
option ขึ้นมาว่างั้นเราก็ไม่ต้องช็อตแบบกระแสไฟฟ้าล้านโวลต์อะไรเงี้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่ต้องเป็นปิกาจู
ปิกาจูเหรอส่งปิกาจูไปฉันเลือกนาย
ก็แค่แบบ <laughs> เราก็แค่แบบไปในจุดที่มันชุกชุมกันเยอะๆเพราะว่าอย่างที่พี่เอบอกธรรมชาติของมันมันจะชอบอยู่บนผิวน้ำชอบมายั่วไงชอบแบบว่าอยู่น้ำตื้นกองกันอยู่เป็นฝูงเลยเราก็อาตีวงเข้าไป ทั้งฝูงนั่นแหละแล้วก็ช็อตแบบเบาๆแค่ให้มันแบบ แค่ให้มันหลับ
อืม
ไม่ต้องให้มันแบบถึงตายอ่ะช็อตแค่ให้มันหมดสติแล้วมันก็จะได้กระทบกับโลกใต้บาดาลน้อยที่สุด
อ่
เออ
คือมันกระทบอยู่แล้วแหละทำให้เราเห็นขึ้นมาว่าอ๋อจริงๆแล้วระบบนิเวศทางน้ำของเราถูกละเลยมาตลอด
า มันมีอีกปัญหาหนึ่งซ่อนอยู่นะในเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ใช่ เพราะว่า
คือ
ในก็คือเพราะมันอ่อนแอขาด
ความไม่สมดุลของระบบนิเวศเรา
ใช่ขาดปลานักล่าขาดนู่นนี่นั่นมันเลยทำให้สัตว์ที่เป็นเอเลี่ยนสปีชีส์สามารถที่จะวางก้ามกร่างได้อย่างเต็มที่เพราะว่า
คือพอมี ตัวแปรอย่างนี้เข้ามานิดเดียวปุ๊บมันเสียระบบ
เละเทะ
มันเสีย
เสียระบบ
เลย
ไปยิ่งกว่าเดิม
เลยเสียระบบเลย
แล้วก็เป็นเรื่องที่ชาวประมงแล้วก็คนที่เขารักน้ำรักปลาเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วแล้วเขาก็พูดกันในกลุ่มของเขาแต่มันที่
ไม่ได้ดังพอที่คนข้างนอกวง
อย่างเราอ่ะ
จะรับรู้ตั้งแต่ตอนที่มันเกิดแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วหรือไม่ดังพอที่รัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาดูแล
อืม
take care ตรงนี้ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่สำคัญ
อืม คนตัวเล็กช่วยตัวเองแล้ว ภาครัฐภาคเอกชนช่วยหรือยัง
ตอนนี้เริ่มเข้ามาช่วยแล้วเขาประชุม
ถูกเริ่มเข้ามาช่วย
อ่
หารือกันอ
แล้ว
า
ย่างมากมายแล้ว
โอเค
หวังว่ามันจะทัน <laughs> จนแบบ
ทัน ไม่สามารถที่จะหายเกลี้ยงได้ 100% เพราะว่าประเทศอื่นๆที่เขา เจอเรื่องนี้อย่างเราอย่างออสเตรเลียหรือ
อืม
อเมริกา
อเมริกาที่เขาระบาดเรื่องนี้เหมือนกันอ่ะเขาก็ไม่ได้หายไป 100% เพียงแต่ว่าเขาควบคุมมันได้เพราะมันก็มีหลายๆวิธีแหละที่เห็นกรมประมงเขาก็ออกมาช่วยอยู่ว่า6มาตรการอะไรที่
ควบคุมได้
เขาก็พยายามหาทางหาวิธีกันอ่ยู่ว่า
จะช่วยจากตรงนี้ใช เขาพยายามหาวิธีกันอยู่
จะทำไงได้บ้าง
ใดๆเรื่องเนี้ยสอนให้รู้ว่าอะไรคะว่าทำอะไรเนี่ย สมองเนี่ยมันต้องใช้เยอะๆมันไม่ใช่กระทบแค่คนกลุ่มเดียวคือมันแบบคือต้องดูว่า position ตัวเองอยู่ตรงไหนทำอะไรให้มันแบบว่า ไม่มักง่ายอะทำอะไรให้มันเรียบร้อยเป็นระบบระเบียบแบบคิดถึงคนอื่นเยอะๆเพราะว่าเราเป็นแบบposition
เออ ถูก
ของเรามันไม่เหมือนคนอื่นูนะอะไรอย่างเงี้ย
ถ ก ก็ลองคิดดูจากการแค่นำเข้า ปลามาศึกษาหรือจนกระทั่งนู่นนี่นั่นเอยใดจนมาถึงตอนเนี้ย
คือถ้าเมื่อไหร่ที่แบบมันวิกฤตขึ้นมาจริงๆอ่ะมันก็กระทบกับเราแล้วแหละทีเนี้ย
ถูก
จริงมันใกล้ตัวมากกว่าที่คิดนะคะทุกคนคือตอนแรกยอมรับเลยว่าเนี่ย ไม่ได้สนใจเลยแม้กระทั่งเรื่องระบบนิเวศทางน้ำของไทยที่อ่อนแอไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลยแต่พอไปดูเรื่องนี้ไปอ่านเรื่องนี้จริงๆค่ะตอนหาข้อมูลก็รู้สึกว่า เชี่ยต้องพูดคือมันใกล้มากแล้วมันกระทบกับเราจริงๆอ่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรายังเคยแบนนายทุนถ้าเปรียบเทียบอะอีปลาหมอคางดำก็คือนายทุนแห่งน่านน้ำ
มันกำลังล้อมรอบเป็นป่าล้อมเมืองอยู่นะตอนนี้หวังว่าละกัน
ถูก
EP นี้ตอนที่ EP นี้ออนหวังว่ามันจะดีขึ้นแล้วก็หวังว่าเราจะไม่ต้องแก้ปัญหาด้วยการกินอีกต่อไปในอนาคตถ้ามันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาอีก
ว่าการกินจะเป็นการกินที่เรา
ถูก
การกิน
เลือกที่จะกินอ่ะ
คือกินอะไรก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่อร่อยไหมอร่อยหน่อย ได้ไหมประมาณนั้นก็เป็นกำลังใจให้ภาครัฐภาคเอกชนและ
ทุกคน
ภาคประชาชนด้วย
ชาวประมงเกษตรกร
หวังว่า